สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการถอดสลักข่าวนะครับเป็นเรื่องที่ยอมรับกันนะครับว่าสวัสดิการการ รักษาพยาบาลประชาชนทั่วไปนะครับภายใต้หลักการประกันสุขภาพทั่วหน้าของบ้านเรานั้นซึ่งได้มีการดำเนินการกันมา นานติดต่อกันหลายปีนะครับเป็นเรื่องที่ได้รับการยอมรับว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้มีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้จะเป็นประเด็นที่เราจะมาถอดสลักข่าวกันดูนะครับเพราะว่าความเปลี่ยนแปลง ของสวัสดิการการรักษาพยาบาลซึ่งเราเคยรู้จักกันในชื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น นโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรคโครงการบัตรทองหรือว่าชื่อปัจจุบันนะครับก็คือ 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพนั้น หมายถึงว่ามีการเพิ่มเติมนะสิทธิประโยชน์อะไรแล้วก็มีการพัฒนาการให้บริการอย่างไรนะครับวันนี้แขกของเราได้เรียนเชิญท่านเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพนะครับนายแพทย์วินัย สวัสดิวรมาสนทนากันเราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับท่านเลขาธิการวินัยครับ
สนับสนุนโดย ปตท. กระทรวงสาธารณสุข 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ และ www.bangkokvoice.com
เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ไปพบกับนายแพทย์วินัย สวัสดิวรนะครับท่านเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับคุณไพศาลครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คงจะให้ท่านเลขาช่วยอธิบายถึงสิ่งที่เรียกว่า30 บาทยุคใหม่ เพิ่มคุณภาพ
ครับ
เข้าใจว่าคงจะเป็นความสืบเนื่องมาจาก30 บาทรักษาทุกโรค
ครับ
บัตรทองที่เราเรียกกันนะฮะ
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นเพียงเราเปลี่ยนชื่อใหม่หรือว่ามันมีอะไรที่ใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ
ก็จริงว่าทั้งสองส่วนนะคือเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็มีเรื่องที่ใหม่ๆที่เป็น ทั้งสิทธิประโยชน์และเรื่องของการพัฒนาเรื่องการเข้าถึงบริการ การพัฒนาในเรื่องคุณภาพของบริการที่ประชาชนจะได้รับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นทั้งการนำเอาชื่อ30 บาทเดิมซึ่งตอนเริ่มต้น แล้วก็ถูกยกเลิกไปตอนช่วงรัฐบาลปฏิวัตินะครับนะแล้วก็กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตอนนั้นถึงเลิกไปบางทีชาวบ้านก็ยังเรียกอยู่
ถูกฮะ
30 บาท 30 บาท
มีใช้30 บาทบ้างแล้วก็บัตรทองบ้างนะครับนะครับก็เป็นโครงการเดียวกันนะครับ
ครับ ครับฮะคราวนี้ผมสนใจว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นที่บอกว่าเป็นยุคใหม่เพิ่มคุณภาพเนี่ยเพิ่มอะไรครับ
มีเพิ่มจริงๆมี3เรื่องหลักๆคือ1เรื่องเพิ่มสิทธิประโยชน์2เรื่องเพิ่มการเข้าถึงบริการ
ครับ
3เรื่องของเพิ่มคุณภาพบริการ เรื่องของเพิ่มสิทธิประโยชน์เนี่ยผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญที่เป็นประเด็นแล้วได้ประโยชน์อย่างมากนะครับได้ช่วยชีวิตคนไทยจำนวนหลายพันคนในช่วงที่ รัฐบาลที่เริ่มทำมาตั้งแต่1 เมษายน 2555 ที่ผ่านมานะครับนะก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิต
ครับ
ไม่ต้องถามสิทธิ์ใกล้ที่ไหนไปที่ไหนไปที่ไหน
โอ้
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับระบบบริการของ 30 บาทหรือบัตรทองเนี่ย เรา ปกติแล้วเนี่ยเราจะอนุญาตให้ประชาชนเนี่ย ไปใช้บริการของโรงพยาบาลของรัฐและโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งเท่านั้น
ครับ
แต่โครงการเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเราอนุญาตให้ คนไข้บัตรทองจริงๆคนไข้ทั้งสวัสดิการข้าราชการและประกันสังคมคนไทยทุกคน
อืม
นะครับ สามารถไปใช้บริการโรงพยาบาลทุกแห่ง โรงพยาบาลเอกชนไม่ว่าจะเล็กใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเหตุ
ครับ
ที่ไหนใกล้โรงพยาบาลที่ไหนก็ไปที่นั่นโดยที่ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ
อืมอืม
จริงๆในการไปใช้ถ้าเกิดเราไม่มีเรื่องนี้ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น
ครับใช่ครับ เช่นว่าเป็นอะไรล่ะปกติแล้วมีชื่ออยู่ที่โรงพยาบาลรัฐ เกิดไปป่วยอยู่หน้าโรงพยาบาลเอกชนโอ้โห
อย่างนี้ถ้าเกิดเราไปเข้าปั๊บเนี่ยเราต้องเสียเงินเลย
ใช่ครับ
แล้วก็บางคนเนี่ยโอ้โหก็ไม่ค่าใช้จ่ายไม่น้อยบางครั้งกลับมาแล้วหายแต่ว่าเป็นหนี้เป็นสินตามมา
อืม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 
เพราะฉะนั้นโครงการนี้ ก็ได้ทั้งช่วยชีวิตแล้วก็ช่วยไม่ให้ประชาชนต้องไปเป็นหนี้เป็นสิน
โอ้อันนี้คือสิทธิประโยชน์ที่จะเพิ่มเติมให้
นะ เราเพิ่มเติมให้ไปแล้วตั้งแต่1
อืม
เมษายน 2555 ที่ผ่านมา
ได้มีตัวอย่างไหมว่าเคยเกิดแล้วดำเนินการได้จริง
โอ้มีหลายตัวอย่างเยอะมากเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะเราช่วยชีวิตเป็นพันคน
ๆอืม
กรณีที่เราเห็นชัดนะครับในเรื่องของโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ย
ครับ
ซึ่งพอบางคนพอมีสูงอายุแล้วนะครับเส้นเลือดหัวใจมันเสีย แล้ว เส้นเลือดมันอุดตันนะเกิดจากไขมันไปอุดเนี่ยมันเดิมมันเหลือนิดหนึ่งพออุดปั๊บเนี่ย
อืม
พอถ้าเกิดไม่ได้การดูแลที่ภายใน5 นาที 10 นาทีเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้
อืม โอ้ครับ
หรือบางครั้งเส้นเลือดสมอง อุดตัน นะฮะถ้าไม่ได้รับการบริการทันทีอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ถ้าเกิด
อืม
เราไปใกล้โรงพยาบาลไหนเราเข้าไปแล้วก็แพทย์วินิจฉัยได้ให้ยาละลายลิ่มเลือดอย่างนี้นะครับในกรณีที่เส้นเลือดสมองอุดตันเนี่ย
ครับ
แทนที่จะต้องเป็นคนไข้เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยนะครับ ก็กลับมาเหมือนปกติเลย
ครับ
อย่างนี้มันอยู่ที่ช่วงเวลาที่เป็นวิกฤต ซึ่งไอ้เจ็บป่วยฉุกเฉินไปที่ไหนก็ได้เนี่ยเราสามารถช่วยคนเหล่านี้ไว้
โอ้
ได้พอสมควรนะครับนะ
โอ้อันนี้คือแก้จุดอ่อนเลยนะเพราะเดิมนี่เวลาเจ็บป่วยฉุกเฉินมาต้องมาดูก่อนว่าบัตรเขา
แก้จุดอ่อน <laughs> เป็นใคร
รักษาที่โรงพยาบาลอะไร
ถูกครับเพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนเขาเมื่อ
หรือว่าอย่างน้อยก็ดูเอาโรงพยาบาลรัฐก็เข้ารัฐใกล้ๆกันก็แล้วกัน
ถูกต้องถูกฮะถูกฮะ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเกิดในกรุงเทพเรานึกภาพบางครั้ง
โอ้ใช่ใช่
เวลาที่มัน
การเคลื่อนย้ายคนป่วยนี่บางทีใช้เวลาครับ
ใช่แล้วก็ช่วงเวลารถติดโอ้โหกว่าจะไปจากตรงนี้ไปนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสิทธิประโยชน์ที่ได้เพิ่มเติมให้กับ
เห็นใจ อืม
คนในระบบบัตรโครงการ30 บาทแต่ว่าไม่เฉพาะโครงการ30 บาทนะทั้งข้าราชการทั้งประกันสังคม
อ๋อทุกกองทุน
ใช่กรณีนี้ทำทุกกองทุน
อ๋อหมายถึงว่าเป็นข้อตกลงของระบบประกันสุขภาพทุกระบบเข้าด้วยกันเลย
เป็นนโยบายรัฐบาลเลย
อ๋อฮะ
เดิมทั้งข้าราชการก็ไปไม่ได้ประกันสังคมก็ไปไม่ได้แต่ว่า
อืม
รัฐบาลชุดนี้ได้ให้สิทธิ์ตรงนี้แต่หมายถึง30 บาทยุคใหม่ด้วยเพราะว่าเขาให้ทุกคนเลยนะครับนะแต่ว่าก็เป็นกรณีที่เพิ่มการเข้าถึงบริการ
ครับ ครับ อันนี้สิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้น
นอกจากนั้นในเรื่องของการที่เรื่องเอดส์เรื่องไตที่ว่านะครับเป็นบูรณาการการใช้สิทธิ์ให้มันต่อเนื่อง
อืม
คือเรียนท่านประชาชนคือท่านอาจจะไม่รู้คือคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนสิทธิ์ได้
อืม
คือลูกข้าราชการพออายุครบ20 ปี ตอนนั้นยังเรียนหนังสืออยู่ก็จะเปลี่ยนเป็น30
ครับ
บาท
อ๋อ
พอเรียนจบไปทำงานเข้าบริษัทเอกชนก็กลายเป็นประกันสังคมงั้นคนคนเดียวกันเนี่ยช่วงเวลาเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าติดเอด
อ๋อย้ายกองทุนไปย้ายไปนู่นไปนี่มาฮะ
ย้ายกองทุนไป ระบบใหม่เนี่ยมันสามารถทำให้สิทธิในการดูแลอย่างต่อเนื่อง ได้รับยาชนิดเดียวกันต่อเนื่องกันโรงพยาบาลเดียวกันไม่ต้องย้ายไม่ต้องอะไรเนี่ย
โอ้ครับ
มันทำให้ กระบวนการในการให้บริการเนี่ยมันประชาชนจะได้รับประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นไตวายหรือเป็นติดเชื้อเอดส์นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วตอนนี้รัฐบาลแนวคิดที่อยากให้ทำคือเรื่องขยายการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง
อืม
อยากให้บูรณาการลักษณะอย่างนี้ครับทำข้อมูลให้เหมือนกันเพราะปัจจุบันเนี่ยมะเร็งไม่ตายเร็วแล้วเดี๋ยวนี้เป็นบางทีต่อเนื่อง
อ๋อใช่เพราะโรคเหล่านี้มันต้องการรักษากันที่ต่อเนื่องนะประวัติคนไข้คุณหมอที่ดูแลนี่มันต้องมีการสืบงานกันอยู่
เพราะว่า ถูกต้อง ครับไอ้เนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณภาพในการรักษาของคนคนหนึ่งซึ่งเป็นโรคหนึ่งแล้วมันได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องและยาที่เป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยคือสิ่งที่เราได้เพิ่มให้สิทธิในเรื่องของ30
อืมอืม
บาทยุคใหม่ไปนะครับนะ
โอ้
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการ เรื่องของคุณภาพเนี่ยจริงๆประเด็นปัญหาที่ประชาชนสงสัยมาคือคุณภาพเรื่องยา
ครับ
นะฮะว่าเอ๊ะ พอคนไข้ที่อยู่ในโครงการ30 บาทเนี่ยจะได้ยาไปที่ไรก็ได้พาราจริงหรือไม่อะไรเงี้ยแล้ว
อืมอืม
ต้องเรียนฟังเรื่องคุณภาพของยาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะโดยทาง กรมวิทยาศาสตร์หลายหน่วยงานอย.เนี่ย ในเรื่องของมาตรฐานในการทั้งก่อน ที่จะจดทะเบียนให้และหลังจดทะเบียนให้เนี่ยมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะยิ่งในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยเรื่องยานี่เป็นมาตรฐานตอนนี้ยาแพงๆ เช่นยารักษามะเร็งยาพวกเขาเรียกโกด ฮอร์โมนเพื่อทำให้เจริญเติบโต
อืม
หรือพวกยาที่เป็นแก้ภูมิแพ้ลักษณะยาแพงๆเนี่ยกระบวนการจัดการเพื่อประชาชนมั่นใจว่าได้ยาคุณภาพเนี่ย ทางสปสช.ซึ่งดูแลโครงการนี้ก็จัดให้มีลักษณะของการ ซื้อที่ส่วนกลางเลยแล้วก็ให้องค์การเภสัชเป็นคนกระจายยาให้กับโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเพื่อให้มั่นใจว่ายาแพงๆยาที่ต้องใช้เนี่ยประชาชนสามารถเข้าถึงได้เป็นยาที่มีคุณภาพซึ่งองค์การเภสัชจะเป็นคนดูแลตรงนี้นะครับ
โอ้ อ๋อ โอ้ไม่ใช่ว่าไปให้แต่ละโรงพยาบาลเป็นผู้จัดซื้อ
บางทีมันอย่างนี้มันอาจจะเป็นแต่เรื่องนี้เป็นส่วนก็
ใช่บางทีท่านก็เอาใกล้เคียงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เป็นการ
อืม
สนับสนุนเป็นยาโดยตรงให้กับ
อืม
โรงพยาบาลโดยตรงยาที่ราคา
เพราะฉะนั้นทุกโรงพยาบาลจะมียาที่มาตรฐานเดียวกันในโรคที่เหมือนกันนะ
ถูกต้องฮะ แล้วก็องค์การเภสัชเป็นคนดูแลองค์การเภสัชแน่นอนก็ต้อง
อืม
ถึงแม้ถ้าบางอย่างองค์การเภสัชผลิตได้เองบางอย่างต้องซื้อจากบริษัทก็โรงพยาบาลองค์การเภสัชก็จะเป็นคนดูแลทั้งคุณภาพเนี่ยและก็การจัดส่งเพื่อไม่ให้ยาขาดเพราะฉะนั้น
อืม
คนไข้จะเข้าถึงยาที่มีคุณภาพได้อย่างมั่นใจนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรื่องการเข้าถึงบริการเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ครับ
คือ สิทธิหลายอย่างเนี่ยมันประชาชนมีสิทธิ์แต่เข้าไม่ถึง
อืม
นะฮะหมายความว่าบริการ
แต่ท่านเลขาเรื่องนี้น่าสนใจมากและน่าจะต้องคุยกันอีกยาวพอสมควรผมจะขออนุญาตพักสักนิดหนึ่งนะฮะ
นะฮะ ครับผม ครับฮะ
แล้วจะกลับมาถึงพูดถึงเรื่องของการเข้าถึงบริการกัน
ครับผม
นะครับช่วงนี้ท่านผู้ชมครับขออนุญาตไปพักกันก่อนสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย ปตท กระทรวงสาธารณสุข 30 บาท ยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ และ www.bangkokvoice.com